มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีครับ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศจัดเสนอโดย ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ เราอ่านและศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือคัมภีร์ไบเบิล แบบอธิบายมีบริบทที่เกี่ยวกับพระธรรมเล่มนั้นคัมภีร์ไบเบิลมีหนังสือทั้งหมดหกสิบหกเล่ม เราอ่านและศึกษาทุกเล่ม คัมภีร์ไบเบิลแบ่งเป็นสองภาค พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่เราศึกษาไม่ได้เรียงลำดับตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่หกสิบหกนะครับแต่ว่าสลับ ไปมาครับ คุณผู้ฟังครับคราวที่แล้วอ่านและศึกษาพระธรรมหนึ่งพงศาวดารจบไปครับวันนี้จะต่อจากหนึ่งพงศาวดารก็คือสองพงศาวดารพระธรรมสองพงศาวดารอยู่ในพันธสัญญาเดิม มีทั้งหมดสามสิบหกบทเราได้เห็นในตอนจบของหนึ่งพงศาวดารว่ากษัตริย์ดาวิดได้ทรงรวบรวมวัสดุทุกอย่างสำหรับพระนิเวศได้ทรงเตรียมแรงงานได้ทรงให้คำหนุนใจแก่ผู้นำอิสราเอลและประชาชน ได้ทรงจัดการรับใช้ในพระนิเวศ เตรียมเงินทั้งสิ้นและบอกโซโลมอนให้ทุ่มเท ตอนนี้ในพงศาวดาร ฉบับที่สอง กษัตริย์โซโลมอนจะทรงทุ่มเทเราเห็นได้ว่าในหนึ่งพงศาวดารเป็นเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์ดาวิดมันเริ่มต้นสมโนครัวเชื้อสายที่ยาวมาก ทำไมต้องมีบันทึกเหล่านี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะนำไปถึงดาวิดและทำไมต้องเป็นดาวิด เพราะว่าดาวิดนำไปถึงพระคริสต์และพันธสัญญาใหม่เริ่มต้นด้วย หนังสือลำดับพงพันธ์หนังสือลำดับพงของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดจากพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อหนึ่งครับนั่นคือเหตุผลที่บันทึกสมโนครัวเชื้อสาย ได้บันทึกให้เราได้อ่านและทราบนะครับ ในหนังสือพงศาวดารได้มุมมองขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระธรรมซามูเอลและหนังสือพงศษัตริย์เราได้มุมมองของมนุษย์ไม่ได้หมายความว่าหนังสือเหล่านี้ไม่ได้รับการดลใจจากพระเจ้านะครับแต่ว่าพระเจ้าทรงให้เห็นมุมมองของมนุษย์ก่อนแล้วจึงเป็นมุมมองของพระเจ้า และการเน้นอยู่ที่กษัตริย์ดาวิดดาวิดทรงเน้นที่ไหนครับพระองค์ทรงเน้นที่การสร้างพระนิเวศถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในสองพงศาวดารเราจะพบหัวเรื่องใหญ่สองเรื่องเรื่องแรกคือการสร้างพระนิเวศเรื่องที่สองคือการฟื้นฟู หนังสือเล่มนี้ครอบคลุมเหตุการณ์ช่วงเดียวกับในพระธรรมพงกษัตริย์แต่เน้นสิ่งที่น่าสนใจบางอย่างในเก้าบทแรกบอกถึงสมัยการปกครองของกษัตริย์โซโลมอนหกบทเกี่ยวกับการสร้างพระนิเวศชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเน้นที่ไหน การสร้างพระนิเวศเนี่ยเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกษัตริย์โซโลมอน แต่ว่าผู้คนมักจะคิดถึงกษัตริย์โซโลมอนในเรื่องของ มเหสีของพระองค์ครับซึ่งมีมากมายแต่ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงเน้นนะครับ การมีมเหสีหลายคนของโซโลมอนไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งนี้ค้านกับน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย และนั่นเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้ประเทศอิสราเอลนั้นแตกแยกออกเป็นสองประเทศกษัตริย์โซโลมอนไม่ได้หลุดรอดไปจากความบาปนั้น ความบาปนำการลงโทษมาเสมอครับวิธีเดียวที่จะได้ไปสวรรค์คือมีองค์พระผู้ช่วยให้รอด นั่นคือองค์พระคริสต์ดังนั้นหัวเรื่องหลัก ตอนแรกของพระธรรมสองพงศาวดารคือการสร้างพระนิเวศโดยกษัตริย์โซโลมอน พระเจ้าทรงเห็นว่าสิ่งนี้สำคัญและดลใจผู้เขียนให้ใช้หกบทเพื่อบันทึกสิ่งนี้ครับ และจากบทที่สิบจนจบหนังสือเล่มนี้ครับประเทศอิสราเอลก็ถูกแบ่งออกเราได้เห็นจากพระธรรมพงศกษัตริย์ว่าหลังจากที่ประเทศแตกแยกมีกษัตริย์หลายพระองค์ที่ขึ้นปกครอง และกษัตริย์ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าดูนัก ไม่มีกษัตริย์สักองค์เดียวในอาณาจักรเหนือที่ดี ดังนั้นพระธรรมพงศาวดารจึงไม่เน้นถึงอาณาจักรเหนือคืออิสราเอลนะครับ หนังสือเล่มนี้เน้นที่อาณาจักรใต้คือยูดาห์และเชื้อสายของดาวิดซึ่งก็เป็นกษัตริย์ไม่ดีด้วยนะครับยกเว้นกษัตริย์ห้าพระองค์ที่เป็นกษัตริย์ดีคืออาสาเยโฮชาฟัตโยอาชเฮเซคียาโยสิยา กษัตริย์เหล่านี้เป็นเครื่องมือนำการฟื้นฟูมายังประเทศยูดาห์ พระเจ้าทรงเน้นที่การฟื้นฟูครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอธิปไตย พระองค์ทรงทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์มีบางคนรวมทั้งกษัตริย์ซึ่งพระเจ้าทรงใช้อย่างมากเพราะว่าพวกเขาเต็มใจที่จะรับคำสั่งครับตรงนี้ครับคิดว่าอุปสรรคสำคัญที่สุดต่อการฟื้นฟูคือผู้นำคริสตจักร เป็นอุปสรรคสำคัญ พวกเขาคือพวกที่ชอบออกคำสั่งแต่ไม่ชอบรับคำสั่งการฟื้นฟูไม่ได้เกิดขึ้นตามแผนการของมนุษย์ ในพระธรรมเสคาริยาบทที่สี่ข้อหกบอกว่าไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ ไม่ใช่ด้วยสมองไม่ใช่ด้วยกำลังกายแต่โดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งที่เน้นในพระธรรมเล่มนี้ครับคือกษัตริย์ในราชวงศ์ ของดาวิด แล้วก็นำมาถึงเฮส ฮาคียามหาปุโรหิต และได้มอบเงิน ซึ่งคนทั้งหลายนำมาอย่างพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งคนเลวีผู้เฝ้าธรณีประตูได้เก็บจากนมัสเสและเอฟราฮิม และจากคนที่เหลือของอิสราเอลและจากยูดาห์กับเบนยามินทั้งสิ้นและจากชาวเยรูซาเล็มครับซึ่งเป็นเรื่องของมุมมอง จากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็ย้ำอีกครั้งว่าหนังสือหนึ่งและสองพงศาวดารเป็นหนังสือที่เสนอมุมมองของพระเจ้า และก็เหตุการณ์เดียวกันในหนังสือหนึ่งและสองพงศาวดารที่มีในหนังสือหนึ่งและสองพงศกษัตริย์รวมทั้งพระธรรมซามูเอลก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันแต่ซามูเอลและหนังสือพงศกษัตริย์นั้นเป็นมุมมองของมนุษย์ พระเจ้าก็ดลใจให้เราได้ศึกษาทั้งสองมุมมองนะครับครับเรามาดูกันพระธรรมสองพงศาวดารบทที่หนึ่งหัวเรื่องหลัก ซาโลมอนทรงเป็นกษัตริย์และทรงอธิษฐานขอสติปัญญา ข้อหนึ่งโซโลมอนโอรสของดาวิดได้สถาปนาพระอาณาจักรของพระองค์และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ทรงสถิตกับพระองค์และทรงกระทำให้พระองค์ใหญ่โตอย่างยิ่ง โซโลมอนเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก ผมคิดว่าดาวิดต้องการให้อับซาโลมเป็นกษัตริย์ต่อจากพระองค์นะครับแต่พระเจ้าเลือก โซโลมอนดาวิดเลือกอับซาโลมซึ่งต่อมาอับซาโลมกบฏต่อกษัตริย์ดาวิดดาวิดทรงรักอับซาโลมนะครับ เมื่ออับซาโลมถูกสังหารดาวิดเศร้าพระทัยอย่างมาก เมื่อพระองค์ส่งกองทัพออกไปพระองค์สั่งแม่ทัพว่าอย่าทำร้ายอับซาโลม ผมเชื่อว่าอับซาโลมมีหลายอย่างที่เหมือนกับกษัตริย์ดาวิด แต่เขาไม่ใช่ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกพระเจ้าเลือกโซโลมอนขึ้นเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลเป็นกษัตริย์ต่อจากกษัตริย์ดาวิด และพระเจ้าทรงอวยพระพรโซโลมอน พระเจ้าทรงเลือกผู้ที่โลกถือว่าอ่อนแอ และพระเจ้าทรงใช้โซโลมอนครับกำลังของพระเจ้าปรากฏชัดในความอ่อนแอ กษัตริย์ดาวิดสิ้นพระชนม์ไปแล้วนะครับดาวิดเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ ขณะนั้นโซโลมอนก็ยังทรงพระเยาว์และก็อ่อนอ่อนแอ พระเจ้าใช้โซโลมอน และจะทรงให้โซโลมอนสร้างพระนิเวศ ในข้อหนึ่งบอกว่าโซโลมอนโอรสของดาวิดได้สถาปนาพระอาณาจักรของพระองค์ ประเทศรุ่งเรืองที่สุดภายใต้โซโลมอน โดยมีกษัตริย์ดาวิดพระราชบิดาวางรากฐานของประเทศ และวลีต่อมาของข้อหนึ่งคือ และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ทรงสถิตกับพระองค์และทรงกระทำให้พระองค์ใหญ่โตยิ่งนักใหญ่โตอย่างยิ่ง พระเจ้าทรงพระกรุณามากมาย เราจะพบว่า โซโลมอนไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระองค์มาถึงจุดที่พระเจ้าปฏิเสธ กษัตริย์โซโลมอนนะครับ และพระเจ้าจะแบ่งประเทศ ของโซโลมอนออก โซโลมอนต้องรับผิดชอบต่อการแตกแยกของประเทศ เหตุผลที่พระเจ้าไม่แบ่งประเทศระหว่างการปกครองของโซโลมอนก็เพราะว่าเห็นแก่กษัตริย์ดาวิดไม่ใช่เห็นแก่โซโลมอนข้อสองโซโลมอน ตรัสกับอิสราเอลทั้งปวงกับนายพันและนายร้อยทั้งกับผู้วินิจฉัยและกับเจ้านายทั้งปวงในอิสราเอลทั้งสิ้นผู้เป็นหัวหน้าของบรรดาตระกูลของเขาโซโลมอนทรงพบกับผู้นำของคนอิสราเอลที่นี่ ข้อสามและโซโลมอนกับชุมชนทั้งปวงที่อยู่กับพระองค์ได้ขึ้นไปที่ปูชนียสถานสูงซึ่งอยู่ในซึ่งอยู่ที่กิเบโอนเพราะเต็นท์นัดพบของพระเจ้าซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าได้สร้างขึ้นในถิ่นทุรกันดารอยู่ที่นั่นพระพราอยู่ที่กิเบโอน เราต้องระลึกว่าดาวิดได้ทรงนำหีบพันธสัญญามาที่กรุงเยรูซาเล็ม และก็ตั้งไว้ในเต็นท์แต่พวกเขาไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้อย่างใกล้ชิดนะครับการเข้าเฝ้าพระเจ้าเกิดขึ้นทางพระพลาเพราะว่าแท่นบูชาทองสำริดอยู่ที่นั่นและท่านนั้นก็บอกถึงกางเขนของพระคริสต์ พวกเขาไปที่นั่นเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับท่านและผมมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยทางเดียวกัน มีความคิดในตอนนี้ว่าใครก็ได้นะสภาพใดก็ได้สามารถรีบเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะจะทรงฟัง พระคัมภีร์สอนว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงฟังคำอธิษฐานเสมอไปนะครับเปโตรบอกว่าเพราะว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกันของพระองค์ทรงสดับคำอ้อนวอนของเขาแต่พระพักตร์ของพระองค์ไม่เป็นมิตรกับคนทั้งหลายที่ทำความชั่ว หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสองครับ พระเจ้าไม่เคยตรัสว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของคนที่ทำชั่วนะครับ ผมเชื่อว่าคำอธิษฐาน เดียวที่คนบาปสามารถอธิษฐานได้คือการไปหาพระองค์และก็รับพระเมตตาของพระเจ้าในองค์พระคริสต์ ถ้าเราต้องการเข้าเฝ้าพระเจ้าครับเราต้องมาทางกางเขนของพระคริสต์ และนี่คือสิ่งที่โซโลมอนทำพระองค์ทรง นำผู้นำและ พวกเขาก็ไปที่เกเบโอนที่นั่นมีพระพลาและก็แท่นบูชาทองสำริด พระองค์ฉลาดเมื่อเริ่มต้นสมัยของพระองค์ครับข้อสี่ข้อห้า แต่ดาวิดได้ทรงนำหีบของพระเจ้ามาจากคีริยาตเยอาริมถึงสถานที่ซึ่งดาวิดทรงเตรียมไว้ให้เพราะพระองค์ได้ทรงตั้งเต็นท์ไว้ให้ในกรุงเยรูซาเล็มยิ่งกว่านั้นแท่นบูชาทองสำริดซึ่งเบซาเลบุตรอูรีผู้เป็นบุตร เฮอได้สร้างไว้นั้นก็อยู่ที่หน้าพระพลาของพระเจ้าและโซโลมอนกับชุมชนก็ได้แสวงหาพระเจ้า หนทางสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือโดยทางแท่นบูชาทองสำริดพวกเขาไม่สามารถไปหาพระองค์ผ่านทางหีบพันธสัญญานะครับ อบอกอีกในหนึ่งคือเราไม่สามารถเข้าหาพระเจ้าได้เองครับ กางเขนเป็นหนทางกลับบ้านไม่มีทางอื่น ข้อหกและโซโลมอนเสด็จไปที่นั่นยังแท่นบูชาทองสำริดต่อพระพักตร์พระเจ้าซึ่งอยู่ที่เต็นท์นัดพบ และทรงถวายเครื่องเผาบูชาหนึ่งพันตัวบนแท่นนั้น พวกเขาไม่ได้ตระหนี่ในการถวาย เครื่องเผาบูชา มีการถวายเครื่องบูชาอย่างมากในสมัยการปกครองของกษัตริย์โซโลมอนครับ ข้อเจ็ดถึงข้อเก้าในคืนนั้นพระเจ้าทรงปรากฏแก่โซโลมอนและตรัสกับพระองค์ว่า เจ้าอยากให้เราให้อะไรเจ้าก็จงขอเถิดและโซโลมอนทูลพระเจ้าว่า พระองค์ได้ทรงสำแดงความรักมั่นคงและยิ่งใหญ่แก่ดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์และทรงกระทำให้ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์แทน ข้าแต่พระเจ้าขอให้พระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์เป็นจริงณบัดนี้ เพราะพระองค์ได้ทรงตั้งให้ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์เหนือชนชาติที่มากอย่างผงคลีแห่งแผ่นดินโลก พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ครับไม่เพียง ต่อดาวิดเท่านั้นนะแต่กับอับราฮัมด้วย เชื้อสายของเจ้าจะเหมือนกับผงคลีครับหมายความว่าไม่สามารถนับได้ข้อสิบ ขอทรงประทานสติปัญญาและความรู้แก่ข้าพระองค์ที่จะเข้านอกออกในต่อหน้าชนชาตินี้เพราะผู้ใดเล่าที่จะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ได้ซึ่งใหญ่โตหนักผู้คนก็ยกย่องโซโลมอนและบอกว่ากษัตริย์โซโลมอน ฉลาดมากนะที่ขอสติปัญญา พระเจ้าทรงยกย่องพระองค์ที่ทูลขอเช่นนั้นครับแต่พระองค์ได้ความคิดนี้มาจากไหน ถ้าย้อนกลับไปที่พระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสองนะครับเราพบว่า ดาวิดรับสั่งโซโลมอนโอรสของพระองค์ว่าลูกเอ๋ยเรามีใจประสงค์ที่จะสร้างพระนิเวศถวาย พระนามแห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา แต่พระวจนะของพระเจ้ามายังเราว่าเจ้าได้ทำให้โลหิตตกมากและได้ทำสงครามใหญ่โตเจ้าอย่าสร้างพระนิเวศเพื่อนามของเราเลยเพราะเจ้าได้ทำให้โลหิตตกเป็นอันมากต่อหน้าเราบนแผ่นดินโลก นี่แหละ ลูกของข้าเอ๋ยขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้าและขอให้เจ้ามีความสำเร็จ และสร้างพระนิเวศของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าสำเร็จดังที่พระองค์ตรัสถึงเรื่องเจ้าขอเพียงพระเจ้าประสาทให้เจ้ามีความเฉลียวฉลาดและความเข้าใจและทรงตั้งเจ้าให้ปกครองอิสราเอลและทรงโปรดให้เจ้ารักษาธรรมบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า จากพระธรรมหนึ่งพงศาวดารบทที่ยี่สิบสองข้อเจ็ดข้อแปดและบทที่สิบเอ็ด อ่าและข้อสิบเอ็ดกับสิบสองนะครับอย่างน้อยครับโซโลมอนก็ฟังพระบิดาของพระองค์คือกษัตริย์ดาวิดเมื่อกษัตริย์ดาวิดตรัสว่าขอเพียงพระเจ้าประสาทให้เจ้ามีความเฉลียวฉลาดและความเข้าใจ โซโลมอนจดจำสิ่งนี้ดังนั้นครับเมื่อพระเจ้าทรงถามว่าเจ้าอยากให้เราให้อะไรเจ้าก็จงขอเถิด โซโลมอนตรัสตอบว่าข้าพระองค์ต้องการสติปัญญาและความเข้าใจ พระเจ้าทรงยกย่องกษัตริย์โซโลมอนนะครับที่ทูลขอเช่นนั้น แนวความคิดที่พระองค์ได้ก็ได้มาจากกษัตริย์ดาวิด ข้อสิบเอ็ด สิบสองพระเจ้าตรัส ตอบโซโลมอนว่าเพราะว่าสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเจ้าและเจ้ามิได้ขอทรัพย์สมบัติความมั่งคั่งและเกียรติหรือชีวิตของคนเหล่านั้นผู้เกลียดชังเจ้าและทั้งมิได้ขอชีวิตยืนยาวแต่ได้ขอสติปัญญา และความรู้เพื่อตัวเจ้าเองเพื่อเจ้าจะครอบครองประชากรของเรา ผู้ซึ่งเราได้ตั้งเจ้าให้เป็นพระราชาเหนือเขานั้นเราประสาทสติปัญญาและความรู้ให้แก่เจ้าเราจะให้ทรัพย์สมบัติความมั่งคั่งและเกียรติแก่เจ้าด้วยอย่างที่ไม่มีพระราชาองค์ใดผู้อยู่ก่อนเจ้าได้มีและไม่มีผู้ใดภายหลังเจ้าจะมีเหมือนพระเจ้าทรงประทาน ตามคำทูลขอสติปัญญาและทรงประทานพระพรอื่นแก่กษัตริย์โซโลมอนนะครับ ในคำทูลขอสติปัญญาเพื่อการปกครองประชาชน เราเห็นว่าโซโลมอนไม่ได้ทูลขอวิจารณญาณฝ่ายวิญญาณนะครับโซโลมอนขาดวิจารณญาณฝ่ายจิตวิญญาณในชีวิตของพระองค์เองด้วยแม้ว่าพระองค์มีสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อการปกครองแต่พระองค์ไม่ได้มีสติปัญญาสำหรับชีวิตส่วนตัวของพระองค์เอง ข้อ สิบสี่ สิบห้า โซโลมอนทรงสะสมรถรบและพลม้าพระองค์ทรงมีรถรบ หนึ่งพันสี่ร้อย คันและพลม้า หนึ่งหมื่นสองพัน คันซึ่งพระองค์ทรงให้ประจำอยู่ที่หัวเมืองรถรบและอยู่กับพระราชาในกรุงเยรูซาเล็มและพระราชาทรงกระทำให้เงิน และทองคำเป็นของสามัญในกรุงเยรูซาเล็มเหมือนก้อนหินและทรงกระทำให้มีไม้สนสีดามากมาย เหมือนไม้มะเดื่อแห่งถิ่นเนินเชเฟลาครับ พระองค์ทรงกระทำให้มีไม้สนสีดามากมายเหมือนไม้มะเดื่อ และทรงกระทำให้เงินและทองคำเป็นของสามัญเหมือนก้อนหิน ถ้าไปที่อิสราเอลตอนนี้ครับเราจะเห็นก้อนหินอยู่ทั่วไปเลยครับลองคิดดู โซโลมอนทำให้เงินและทองเนี่ยเป็นของของสามัญเหมือนก้อนหิน ข้อ สิบหก สิบเจ็ด ม้าเป็นม้าอันเป็นสินค้าเข้าของโซโลมอนมาจากอียิปต์เป็นฝูงฝูงและบรรดาพ่อค้าของพระราชารับมาเป็นฝูงฝูงตามราคาเขาทั้งหลายนำรถรบเข้ามาจากอียิปต์คันหนึ่งเป็นเงินหกร้อยเชเคลเงินและม้าตัวหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบดังนั้นโดยทางพวกพ่อค้าเขาก็ส่งออกไปยังบรรดากษัตริย์ของคนฮิตไทต์และบรรดากษัตริย์ของคนซีเรีย โซโลมอนทรงทำสิ่งที่ต้องห้ามนะครับพระเจ้าบอกพวกเขาว่าวันหนึ่งเมื่อพวกเขามีกษัตริย์พระองค์บอกว่าอย่าให้ผู้นั้นมีม้าของตนเองมากเกินไป หรือเป็นเหตุให้ประชาชนกลับไปอียิปต์เพื่อจะมีม้ามากๆเพราะพระเจ้าได้ตรัสกับท่านทั้งหลายแล้วว่าเจ้าทั้งหลายจะไม่ได้กลับไปทางนั้นอีกเลยและอย่าให้ผู้นั้นมีภรรยามากเกรงว่าจิตใจของเขาจะหันเหไปเสียหรืออย่าให้มีเงิน มีทองเป็นของตนอย่างมากมายจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเจ็ดข้อ สิบหก สิบเจ็ดนะครับพระเจ้าได้เตือนเอาไว้โซโลมอนกับทรงรวบรวมม้าและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากเราจะพบว่าพระองค์ทรงมีภรรยามากมายด้วยครับ สองพงศาวดารบทที่หนึ่งครับ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
เคยคิดดูบ้างไหมว่าเรามีอะไรมากมาย วัน นี้มีความหมายให้ได้เรียนได้เก็บเรื่องราว มีหัวใจ ที่งดงามมีพระพรมากมาย มีเสียงเพลงดังก้องไป ให้ประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์ด้วยใจชื่นบาน ให้พระเยซูนำความทุกข์ทิ้งไป อยากประกาศออกไปให้โลกได้รู้ความรักของพระเยซู สรรเสริญพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเยซูให้ความสุขอันนิรันดร์ จะประกาศออกไปให้โลกได้รู้ความรักของพระเยซู สรรเสริญพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเยซูให้ความสุขอันนิรันดร์ จะประกาศออกไปให้โลกได้รู้ความรักของพระเยซู เคยคิดดูบ้างไหมว่าเรามีอะไรมากมาย วัน นี้มีความหมายให้ได้เรียนได้เก็บเรื่องราว มีหัวใจ ที่งดงามมีพระพรมากมาย มีเสียงเพลงดังก้องไป ให้ประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์ด้วยใจชื่นบาน ให้พระเยซูนำความทุกข์ทิ้งไป อยากประกาศออกไปให้โลกได้รู้ความรักของพระเยซู สรรเสริญพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเยซูให้ความสุขอันนิรันดร์ จะประกาศออกไปให้โลกได้รู้ความรักของพระเยซู จะประกาศออกไปให้โลกได้รู้ความรักของพระเยซู
สวัสดีครับ